애쓴다 하지 말아요. 지금 난 뭐라도
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเอมเช่นเคยในช่วงกิจกรรมศิลปะนะคะ วันนี้คุณครูเอมจะพาเด็กๆ วาดรูปเจ้ายุงตัวร้ายกันค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ กระดาษ A4 สีหรือดินสอค่ะ เราเริ่มวาดเลยค่ะ เราจะมาวาดส่วนหัวของเจ้ายุงเป็นวงกลมก่อนนะคะ เมื่อได้ส่วนหัวของเจ้ายุงแล้ว เราจะมาวาดตาของเจ้ายุงค่ะ ตาของเจ้ายุงจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะเด็กๆ ชั้นที่ 1 เป็นวงกลมค่ะ เริ่มวาดตาเป็นวงกลมเลยนะคะ ตาให้เลยออกจากส่วนหัวนิดนึงนะคะ เด็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อทำตาชั้นที่ 1 เสร็จแล้ว เราจะทำตาชั้นที่ 2 ค่ะ ตาชั้นที่ 2 ก็เป็นวงกลมแบบนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตาชั้นที่ 3 ค่ะ ก็เป็นวงกลมเล็กๆอีกเหมือนเดิม อันนี้ที่วงกลมเล็กๆนะคะ เราจะให้เป็นส่วนตาขาวค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆวาดส่วนตาเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มวาดปากของเจ้ายุงกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ขีดลงมานิดนึง แบบนี้ค่ะ ขีดแบบนี้นะคะ นิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ เราจะวาดปากแหลมๆของเจ้ายุงนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ให้วาดเป็นแบบนี้นะคะ เลยออกจากส่วนของใบหน้าไปนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโค้งกลับแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ปากแหลมๆของเจ้ายุงแล้วนะคะ เรามาวาดส่วนปากอีกส่วนหนึ่งค่ะ ปากยิ้มนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อทำปากเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาวาดส่วนลำตัวกันค่ะ ลำตัวของเจ้ายุงนะคะ จะมีทั้งหมด2ส่วนนะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มวาดส่วนแรกกันเลยค่ะ ให้เด็กๆวาดแบบนี้นะคะ โค้งนิดหน่อยนะคะ เด็กๆ ลำตัวส่วนที่1จะสั้นกว่าลำตัวส่วนที่2นะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มวาดลำตัวส่วนที่2กันเลยค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้นะคะว่าลำตัวส่วนที่1กับส่วนที่2จะไม่เท่ากันนะคะ เมื่อวาดลำตัวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มวาดปีกกันค่ะ ให้โค้งเหมือนเดิมค่ะ โค้งยาวๆขึ้นไปเลยนะคะ เด็กๆ ปีกส่วนที่1แล้วก็ปีก อันที่2ค่ะ ปีกอันที่1และอันที่2จะไม่เท่ากันเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเราจะมาวาดขาเจ้ายุงกันค่ะเด็กๆ
일단 나 사랑에
ขาอันที่1นะคะ เขียนเหมือนเลข1เลยใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็จะโค้งตรงปลายนิดหน่อยนะคะ อันที่2ค่ะ เขียนเหมือนเลข1เหมือนเดิม แล้วก็โค้งส่วนปลายนิดนึงค่ะ ขาอันที่3ค่ะ เขียนเหมือนเลข1แล้วโค้งส่วนปลายเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงาม แล้วส่งผลงานมาให้คุณครูเอ็มได้รับชมกันด้วยนะคะ คุณครูเอ็มรอผลงานน่ารักน่ารักอยู่นะคะ
제발 사랑해주세요.